เอาเลย One two three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Day to you.
อ่ะเป่าเค้กลูก
เป่าเป็นไหม
เป่าเป็นไหมป้าพูดป้าพูด
ลูก ให้แม่เป่าให้แม่เป่าเอาแม่เป่า
อ่ะพริกเผ็ดทุจ้าก่อนทุจ้าอธิษฐานก่อนลูกทุจ้า
อืม
อธิษฐานเอ
ขอให้
อ
ขอให้พ่อกับแม่รวย
โอเคลูกแม่เป่าให้
ๆอ่าเป่าเป่าให้คนอื่นกินได้ด้วยนะ
อืมเป่าเผื่อด้วยเออเออ หัวเราะหัวเราะ
ชอบอ่ะ อืม
อ่า
ไปตัดเค้กตา
อ่า
เปิดไฟได้แล้ว
ป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ป้าถ่าย
กินอย่างนี้ก็ได้นะความจริงอ่ะ อ้าเสียลวก อ่า เจ้าภาพ